ศึกวันลุมพินีนัดนี้เขาว่าเป็นนัดร่วมตัวสายบูเลย นัดร่วมตัวดาวบูเลยเขาว่าเนี่ย คู่มวยครับวันลุมพินี นัดที่หนึ่งหนึ่งห้าครับวันศุกร์สิฮอดนี่ครับวันศุกร์ที่สี่นี่ครับ คู่เอกกับแลมบองสอเทรพัฒน์กับสุริยันพ่อเย็นยิ่งอเล็กเซวาริโกกิ่งซางเล็กวอคำชำนาญ ไม้สางคำเพชรสังวานโอ้คู่นี่ขนาดน่วมใหญ่กับขากัน ว่ามันยังรถมันใส่น่วมหน่อยโอ้ เป็นโรคหัวใจนี่ บ่ต้องเมืองคู่นี้ครับ ชาติพิชิตเจอกับเหินรู้สึกว่าเหินที่ถอนตัวไปแล้ว บาดเจ็บที่ข้อเท้าครับบ่รู้ว่าได้ไผมาแทนครับ สามสิบล้านนี่สามสิบล้านกับมัด มัดดินระเบิดด้วยกันเจอกับอานนท์ตลาดคนเดินเมืองพล ชบาแก้ว สอแก่นจันชัยครับนักชกสวีเดนบ่นี่โมอาคาซันเนี่ย อาวาดกอดอนเสกสรรแฟร์เทค มักซิมบักทินเจอกับแชแมงโปโกมู แชแมงนี่รู้สึกว่าเป็นตัวที่ เอ่อถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แพ้น็อกเต็งหนึ่งแบบแบบยกแรกในนับก่อนอ่า คู่นี้ก็ คู่ถัดมาก็เป็นอย่างอูเบสฮัตเซนนะครับเจอกับเพชรนาเคียนชอนาเคียน เอาผมคิดว่าน่าจะเริ่มถ่ายทอดจาก คู่ที่ห้านี่แหละ ถ้าจำบ่ผิด การถ่ายทอดทางช่องเจ็ดส่วนคู่อื่นอาจจะเป็นถ่ายทอดทางเพจหรือว่า ทาง YouTube ไป อ่ะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับคู่แรก ขอหยิบยกคู่เอกเลยแล้วกัน แลมบ้องสอเทรพัฒน์มาเบิ่งฟอร์มของแลมบ้องก่อนเลย แลมบ้องสอเทรพัฒน์ ฟอร์มเป็นยังไงแลมบ้องสอเทรพัฒน์ แลมบ้องอายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สถิติในวันโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกว่านั้นเลยเจ็ดเนี่ยเจ็ดไฟหลังชนะรวดเลย อ่าชนะโนริสันชนะพันศักดิ์ชนะจีตัวชนะเพชรภูผาชนะเมืองลาวชนะโลเกินชนะ ปตักเอก ถ้ามันต่อยสองเจ็ดก็ได้เสือสามารถแล้วครับ แลมบองกะ สไตล์บูครบเครื่องครับอ่าลีลายี่ยวนกวนประสาท สายถึกนะครับแลมบองนี่ก็เลย อ่า มันคู่ชกกับสุริยันเล็ก พอเย็นยิ่ง มึงฟอร์มสุริยันเล็กเป็นยังไงมึงฟอร์ม แลมบองแล้ว สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งอ่าอายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงปาดหัวตัวเท่าเลยอายุก็ซ้ำกันเป๊ะเลย ยี่สิบแปดปีจากทีมทอแสงเทียนน้อย ฟอร์มของ สุริยันเล็กมีแพ้คิกบ็อกซิ่งแพ้ญี่ปุ่น อยู่วันหนึ่งเจ็ดสองไฟรถถังต่อยคาเครุมีชนะชนะน็อกข้ามสิ้น แพ้เจ้าเสือใหญ่มองเทพธนบุรี ชนะป้อมเพชร ชนะฤทธิเดชแพ้ป้อมเพชร เบิ่งเบิ่งเบิ่งการ เบิ่งเบิ่งคู่มวยคู่ชกที่ผ่านมาเนี่ยเบิ่งเทียบเทียบกันเบิ่ง อ่า ต่างกันเด้ คนละเกรดเด้ผมว่า อ่าเทียบกันนี่ผมว่า สุริยันเล็กผ่านมวยเบอร์หินหินมากมากมากกว่าครับ ส่วนแลมบองนี่ ยังยังเป็นเกียรติที่อยู่พวกเมืองลาวพวกโลกเงินจังซี่ ประกบใส่สุริยันเล็กบ่ได้ครับประกบกันบ่ได้คิดว่า คู่นี้ เลือกเลือกมักเลือกชอบผมยังชอบลูกหนักของ สุริยันเล็กครับเพราะว่าอาวุธหนักหน่วงรุนแรงกว่า ขวาทีเดียว ใหญ่เถือกผมเถือกนี่ กับพุ่นละนับร้อยว่าเพื่อนครับคู่นี้ ชอบไปที่สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งแลมบองนี่ คิดว่าทนบ่ได้ครับโดนแล้วทนบ่ได้สายบู่สายแหลกเข้าทางเลยรูปร่าง บ่หนีกันหลาย คู่นี้ไปที่ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับตอนที่คู่ร่องคู่ร่องครับอเล็กเซบาริโกครับกับ กิ่งช้างเล็กวอคำชำนาญอเล็กเซมาเมืองฟ้ามาอเล็กเซอเล็กเซบาริโก จากประเทศรัสเซียครับอเล็กเซจากประเทศรัสเซียอายุสามสิบเอ็ดปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ จากทีมไทเกอร์มวยไทยครับ มีแพ้คมอาวุธแพ้ จอห์นลินิเคอร์ ชนะสเตฟานแพ้พันลิตรชนะเสือคิมเลย ใส่เขาขอเบิ่งความชนะเสือคิมกันนะ โอ้ยเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงเสือคิมกลับมาใหม่ๆ ชนะเสือคิมเดี๋ยวเบิ่งฟอร์มชนะยอดไอคิวกันนะ ชนะยอดไอคิวว่ะ โอ้โอ้ หกใจ มือปราบพี่เคตัวนี้ อ่าแพ้แพ้จอห์นลินิเคอร์นี่ก็บ่แปลกตัวนี้ ต่อยกุหลาบดำร่วงก่อนเลยตัวนี้อ่า อ่า น่าเป็นมวยอาวุธหนักหน่วงใช้ได้ครับ มาเจอกับ กิ่งซางเล็ก วอคำชำนาญ เบิ่งความของกิ่งซางเล็กกิ่งซางเล็ก กิ่งซางเล็ก เบิ่งดูกิ่งซางเล็กเป็นยังไง กิ่งซางเล็กวอคำชำนาญ อายุยี่สิบสี่ปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเสียเปรียบรูปร่างเสียเปรียบส่วนสูงแล้วจาก น่าสิซ้อมอยู่พีเคครับสามฟอร์มหลัง แพ้ลูดมหาราชมิชนะช่อฟ้า แต่ก็แพ้ก็แพ้แต่ ของจริงคือกันแพ้แต่ตัวตัวท็อปคือกันตัวนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดนี่ตัวนี้ก็ชนะ พันพยัคฆ์ นั่นนะแพ้แบบใด อ๋อ
Kingsanglek just can't come it forward. What a shot! Fikriyev. Ah, referee Olivier Coste
โอ้จังหวะสวนแพ้
What a shot from Igor Fikriyev.
หมัดถึงก้อนหมัดถึงก้อนเตะแพ้น็อกเอาโจลาคิมมูลากีถูกต้อยทองร่วงตัดสินใจง่ายเลย กิ่งช้างโดนหมัดบ่ได้ ตัวนี้น็อกระดับเสือคิมมา โจลาคิมอเล็กเซบาริโกเนี่ยชนะน็อกเสือคิมมาเลย ตัดสินใจบ่ยากครับ ฟันธงไปเลย อเล็กเซบาริโกครับ จากรัสเซีย กิ่งช้างเล็กโดนไม่ได้ครับ อ่าเนี่ยมึงฟอร์มอเล็กเซ่เนี่ยอ่าน็อกเสือคิมน็อกยอดไอคิวได้นับเนี่ยอ่าตัวนี้ไปที่คู่นี้ชอบไปที่อ่าอเล็กเซบาริโกเลยครับ คิดง่ายๆเลย ตัดสินใจง่ายๆเลย อเล็กเซบาริโกครับคู่ต่อมาครับคู่ต่อมาครับมันมวยไทยก็สิเป็นคู่ค้ำนะคู่นี้หมายสร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ เป็นมวยไทยห้ายกก็จะเป็นคู่ค้ำครับ เจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับคู่นี้เคยเจอกันในรูปแบบหายกมาครับ ในรูปแบบหายกมาล่าสุด ใส่กันมาดูเดือดเลย ใส่มาจากภาคใต้เป็นทั้งไม้สร้างคำครับเดี๋ยวเราชนะคะแนนไปได้อ่ามาเบิ่งฟอร์มครับ มาเบิ่งฟอร์มเบิ่งสถิติรูปร่าง หมายสร้างคำสอยิ่งเจริญการช่าง อายุยี่สิบสามปีครับ จากแม่ฮ่องสอนส่วนสูงร้อยหกสิบสี่ครับซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สามเพชรบูรณ์หมายสร้างคำก็มีแพ้เพชรสังวาน แพ้วัชรพล แพ้ราชเดช เห็นเลขซี่บ่ได้ครับ ไปต่อยหายกนี่เห็นเลขซี่บ่ได้ครับหมายสร้างคำส่วนที่ชนะชนะนอกเนี่ยชนะยุวันครับ ชนะยุวันชนะยุวันลุมพินีอ่าเหมาะกับสไตล์วันครับไม่สร้างคำอ่าเบิ่งคู่ชกครับเบิ่งคู่ชก เพชรสังวานสอสมานกาเมนเอาเอาซีเอาซีตีของธรรมดาก่อนส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบได้เปรียบส่วนสูงได้เปรียบความสดซ้อมอยู่พีเคครับไปเนี่ยครับมาเก็บตัวอยู่พีเคครับเพชรสังวานเนี่ยมีแพ้เพชรสยามมีแพ้เสมอจอดมีแพ้อัตชัยปอประจันศรีดาวบูเลยดาวบูแล้วไปเบิ่งฟอร์มไปเบิ่งฟอร์มวันเบิ่งฟอร์มของวันเบิ่งฟอร์มของวันแพ้มหาหิน แพ้มหาหิน ไม้สังคำ ได้ต่อยมหาหินบ่ไม้สังคำเนี่ยเห็นบ่ สถิติในวันนี่แพ้แค่วัชรพลพีเค บ่งบอกเลยว่าไม้สังคำเนี่ย ถนัดในรูปแบบน่วมเล็กครับ ไม้สังคำถนัดในรูปแบบน่วมเล็ก แต่ว่า ไฟนี่ มาเจอกับคู่ปรับเก่า เป็นการแก้มือกัน เป็นการแก้มือกัน ผมก็ยังมักไปที่ เพชรสังวาลคือเก่าครับรอบนี้ก็เลย ถึงแม้ว่า อ่าไม้สังคำดีฟอร์มดีในการชกสามยกก็ตามแต่ว่า เป็นเป็นมวยสไตล์เดียวกันขาแหลกขาลุยคือกัน ที่เพชรสังวาลแพ้มหาหินไฟนั่นรู้สึกว่ามหาหินสิน ต่อยแล้วก็รัดออกลูกเทียมลูกแพ้วๆนะครับเพชรสังวาลตามมาทัน แต่ว่ามาเจอครับ ไม้สังคำนี่มันแลกบวกกันอยู่แล้วเออวัดใจครับวัดใจเพราะว่าไม้สังคำนี่มีมีลูกแผ่วเออ ต่อยไปต่อยหายกนี่เห็นยกสี่บ่ได้ ต่อยสามยกนี่เพชรสังวาล กับสายบูคือกันครับสายบูสายแหลกกันวัดดวงเลยครับคู่นี้ ยังชอบไปที่วัดดวงไปที่เพชรสังวาลครับ ถ้าต่อยหายกนี่บ่ต้องคิดหลายเลยแต่ว่า มาต่อยสามยกนี่ ทางไม้สังคำเขา ถนัดในรูปแบบนี้แต่ว่าผมวัดดวงยังชอบ เพชรสังวาลนึกเอา ชอบที่หัวใจใจคมครับใจคมครับ บ่ต้องคิดอย่างหลายวัดดวงครับเพชรสังวาลใจคมครับ กินที่ใจล้วนๆครับ คู่ต่อมาครับ ชาติพิชิตกับเหินนี่ เป็นทางเหิน มีข่าวว่าถอนตัวออกไป ก็ขอขามแล้วกันครับเพราะว่าบ่รู้ว่าได้ไผมาแทน มาตัดมาที่คู่นี้เลยครับคู่ที่แปด พิกัดร้อยมวยไทย กติกามวยไทยร้อยสิบแปดปอนด์ครับสามสิบล้านสศศิวัฒน์กับอานนท์ ตลาดคนเดินเมืองพลมาเบิ่งฟอร์ม ของสามสิบล้านกันเลย น่าสีขาวมาวันเทแรกของทั้งคู่ครับบ่เคย ชกวันทั้งคู่ครับ สามสิบล้านอายุยี่สิบสามปีส่วนสูงร้อยหกสิบห้าครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมสศศิวัฒน์กรุงเทพครับอ่า เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับเมืองดูฟอร์มเมืองฟอร์มดู ชนะน็อก บัลลังก์เงิน แพ้เจริญสุขเจริญสุขสายบูเลยบ่แปลกดอกที่สิแพ้ ชนะรักประมวลชนะน็อกชนะน็อกลูกกอกเพชร ชนะน็อกธงชัย นุ้ยสี่มุมเมืองแน่ เห็นฟอร์มแค่นี้ก็ฮู้แล้วว่าเป็นประเภทหนักแรงครับสายต่ำทำงาน อ่า มาเบิ่งคู่ชกบานเนี่ยคู่ชกอานนท์ ตลาดคนเดินเมืองพล อานนท์นี่ถ้าจำไม่ผิด เป็นประเภทจังหวะฝีมือเข้าในแนวแน่นยี่สิบสี่ปี ส่วนสูงร้อยหกสิบสามพอๆกันครับพอๆกัน เป็นมวยเขาฝีมือซ้อมอยู่ค่ายปอเปาอิน มีชนะซันเดย์ ชนะสิงห์ศึกชนะยอดอุดร ชนะซุปเปอร์แมน ชนะ อัญชัน อ่า ฟอร์มก็ ก็ถือว่าดีใช้ได้เลย ชนะรวดมากคือกันแต่ว่า บ่ได้เจอพวกนักแรงเจอแต่พวกมวยเขาอย่างซันเดย์เนี่ย อ่า เห็นฟอร์มแล้ว ลองดูตัวนี้ สายต่ำอืม ถ้าชกหายกเนี่ย กับการชกหายกนี่ผมสิมักไปทางอานนท์ แต่ว่าอันนี้มาชกวันนวมหน่อย ของมันโดนกันได้ขอทีเดียว เออสลบแน่นอนคู่นี้สายต่ำสามสิบล้าน สนะน็อก บ่นักบ่นอกบ่นับบ่ต้องเอาเงินเลยคู่นี้ มั่นใจมากเลยตัวนี้ สามสิบล้านสอสศิวัตร ติดดาวเลย ติดดาวสามดาวเลย สามสิบล้าน สองดาวอเล็กเชเอ้ยอเล็กเชบาริโกสองดาว ดาวหนึ่งไปที่ เพชรสังวานเออ แล้วก็ชอบธรรมดาเนี่ย สุยันเล็กครับเนี่ยจัดมาให้เลยคร่าวๆประมาณนี้ครับผมเรียกมาคำนี้ครับเรียกมา เอ่อคู่ของสามสิบล้าน สามดาว สองดาวอเล็กเช หนึ่งดาวเพชรสังวาน แล้วก็ ชอบธรรมดา สุยันเล็กแปลว่าคู่ขี้มากครับคู่นี้อืมส่วนสามตัวนี้มั่นใจมากครับเอาไปจัดสเต็ปได้เลย รวยๆเฮงๆแน่นอน เอา คลิปนี้ผมก็ ขอเลือกมาซ้ำนี้ครับอ่าเลือกเลือกเอาที่เฮามั่นใจดีกว่าครับ บ่ต้องไปหยังหลายครับเล่นมวย มวยมันมีมาทุกอาทิตย์มีทุกมื้ออยู่แล้ว เอาตัวตัวกันกันมาเลย นี่แหละครับตามนี่แหละครับ สามดาวจัดสเต็ปเลยสามสิบล้านเพชรสังวานอเล็กเช ส่วน ชอบชอบธรรมดาเนี่ยสุริยันเล็กครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เลยครับ มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เจอกันนัดต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ